ถ้าอยากทำธุรกิจกาแฟคำค้นหาของคุณควรจะเป็น คำนี้ บอนกาแฟ คำนี้ได้รวบรวมทุกอย่างในการทำธุรกิจเกี่ยวกับกาแฟ บอนกาแฟ สู่ถนนธุรกิจกาแฟและเครื่องดื่ม ภายใต้การบริหารของ Massimo Zanetti Beverage Group บริษัทชั้นนำรายใหญ่ของอิตาลี การเดินทางของบอนกาแฟเริ่มออกเดินทางจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ขยายไปยังกลุ่มบริษัทในเครือแถบตะวันออกกลาง จนปัจจุบันบอนกาแฟประเทศไทยได้ครอบคลุมทุกพื้นที่ของกลุ่มลูกค้าด้วยโชว์รูมทั่วประเทศที่เดินทางสายนี้มากกว่า 30 ปี ผลิตภัณฑ์คุณภาพของเราได้รับการดูแลตั้งแต่จุดเริ่มต้น ความลงตัวคือการเลือกให้อยู่ในที่ดี ดูแลดี เก็บดี เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุด และส่งต่อไปสู่กรรมวิธีที่เราถนัดและทำมาเป็นเวลานาน กับเทคโนโลยีที่ทันสมัย พร้อมบุคลากรที่เชี่ยวชาญ กลุ่มผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย รวมถึงนำเข้าเครื่องทำกาแฟของแบรนด์ชั้นนำระดับโลก เราพร้อมดูแลและให้บริการตลอดเส้นทางการทำธุรกิจของคุณ เพื่อคุณภาพตามมาตรฐานของเรา สำหรับธุรกิจกาแฟ ไปสู่ผู้ประกอบการ ยกระดับวงการกาแฟของไทย เพราะสำหรับบอนกาแฟ หัวใจของการทำธุรกิจกาแฟไม่ใช่แค่การเติบโตทางธุรกิจ แต่เป็นการได้เห็นทุกคนได้เติบโตไปพร้อมกัน และสร้างสิ่งที่ดีที่สุดร่วมกัน ถ้านี่คือสิ่งที่คุณกำลังมองหา มาหาเราบอนกาแฟ